สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เหมือนเคยกับเว็บของ LSM99 นะฮะ วันนี้ผมพามาปั่นสล็อตกับเกม Super Powerful นะฮะ สวัสดีสำหรับคนที่แบบตั้งใจกดเข้ามาแล้วก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจกดเข้ามาดูนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ LOW KING BEAR นะฮะ ราชาหมีน้อย อันนี้ผมก็ให้เข้ามาดูก่อนนะครับว่าการได้รับ bet การรับ spin โบนัสได้ยังไงบ้าง ทุนที่ผมใช้รอบนี้นะฮะอยู่ที่ 500 บาท แล้วก็เดิมพันนี่ผมใช้ได้ 10 บาทเลยทีเดียวตัวนี้ผมไม่เคยเล่นสล็อตตัวนี้นะครับ การจ่ายก็คือมันจะมีรูปไฟอะฮะอยู่ซ้ายมือเราอยู่ในกระดานนะถ้า สล็อตปั่นมาตกอยู่ในช่องนั้นคือเราจะได้ช่องนั้นเลย แล้วก็ถ้ามันมีอะไรที่อยู่ติดๆกันก็คือมันจะลามไปทั้งหมดเลยคือเราได้ทั้งหมดเลยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องแบบว่าให้มันเข้าช่องนั้นให้ได้ก่อน เนี่ยครับมันก็จะลามออกไปในอย่างเงี้ยครับปึ๊บนี่อย่างนั้น2กับ5ก็เป็น7บาทเนี่ยฮะ แต่ว่าถ้ามันตกมาทั้งกระดานเลยคือเราได้ทั้งกระดานเลยครับ อันนี้ ปั๊บ เบ็ดรอบนี้ผมใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าค่อนข้าง อยากอันนี้แบบมาลอง test ดูไม่ได้หวังอะไร เพราะฉะนั้นถ้ามันทุน500บาทปั่น10บาทนี่ก็ปั่นแค่ไม่กี่สิบรอบเอง ปั๊บ เข้ามาเนี่ยได้ละ แต่ได้โบนัสไม่ได้ ต้องเป็นเรือที่อยู่ติดกันนะครับ ได้10บาทรอบนี้ ถ้าใครแบบว่าอยากลองมาเล่นดูอะไรยังไงเงี้ยครับเดี๋ยวผมทิ้ง LINE แอดเอาไว้ให้นะฮะโอ้โหเข้าเยอะเลยอะรอบนี้ เนี่ยครับมันจะลามเนี้ยครับรอบนี้ก็มี450 500 500โอ้ได้กำไรแน่ๆได้เยอะด้วยรอบนี้ ใครที่สนใจนะครับก็มันมีหลายเกมมาฮะนอกจากเกมนี้เกมในของเว็บ LSM99 ครับมีมากกว่า 1,000 กว่าเกมมาฮะโหเล่นกันไม่หวาดไม่ไหวเลยลองเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็เป็นการหาเงินเล็กๆน้อยๆครับดีกว่าเอาไปทำอย่างอื่น อย่างนี้ยังมีโอกาสได้กลับมาบ้าง ครับ จะไปหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ผมว่าอยู่ประมาณ 500-600 ครับวิ่งเรื่อยๆเลย รอบนี้ผมเข้ามาเทสแล้วแบบได้ยังจังเลยไม่แค่ไม่กี่รอบเอง ถ้าไงผมว่าจะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้ผมได้กำไรแล้วแหละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้เงินก่อน แบบนี้มันต้องถอนอย่างนี้มันต้องถอน โอ้โห500กว่าแล้วอะ จบ สวยๆกำไร1เท่า บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ
Oh baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.